อ่าก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม JustMIN ครับผม ในวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Thai Character แต่ว่าเป็น Thai Character REDRAW ครับผม ซึ่งตัวที่จะเอามา redraw ตัวนี้ก็ทุกคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ ก็คือทศกัณฐ์พญายักษ์นี่ครับผม ซึ่งในครั้งก่อนที่เราวาดไปก็ได้เล่าเรื่องแล้วก็ วาดใช่ไหมครับ ซึ่งภาพที่วาดไปครั้งก่อนก็เป็นแบบนี้นะ ก่อนที่จะเอามา redraw นะครับ ปึ๊บ อ่า ก็ ในวันนี้นะครับ ก็จะขอเล่าเรื่องทศกัณฐ์อีกรอบหนึ่ง หวังว่าจะเล่าดีกว่าครั้งแรกนะ โอเคไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงทศกัณฐ์ทุกคนก็รู้จักในนามของพญายักษ์ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองแห่งกรุงลงกาใช่ไหมแต่ว่า ก่อนที่จะมาเป็นทศกัณฐ์น่ะ อ่าทศกัณฐ์เคยเป็นยักษ์ที่มีชื่อว่านนทกมาก่อน ซึ่งนนทกอ่ะเป็นยักษ์ที่คอยรับใช้เหล่าเทวดา ที่อยู่ทางขึ้นเขาไกรลาสครับผม ซึ่งจะเป็นยักษ์ที่มันมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดา พอเทวดามาปุ๊บก็จะแบบชอบแกล้งดึงผมลูบหัวจนแบบนนทกหัวล้านเนี่ยนนทกก็เลยแบบมีความเครียดแค้นเหล่าเทวดาเป็นอย่างมาก เลยได้ขึ้นไปขอพรกับพระอิศวรบนเขาไกรลาสขอให้ตัวเองมีนิ้วเพชรที่สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ หลังจากที่นนทกได้นิ้วเพชรมาก็ได้ไล่สังหารเหล่าเทวดาบนสวรรค์เป็นจำนวนมาก พระอิศวรพอรู้เรื่องปุ๊บก็ได้แบบขอร้องให้พระนารายณ์ไปจัดการกับนนทกครับผม พระนารายณ์ก็เลยได้วางอุบายโดยการแปลงกายเป็นนางอัปสร แล้วก็ได้ไปหว่านเสน่ห์ให้นนทกหลงรัก หลังจากที่นนทกได้ตกหลุมรักนางอัปสรนะครับ นางอัปสรได้ขอให้นนทกไล่ลำตามนางนะครับ พอนนทกไล่ลำตามนางอัปสรไปได้สักพัก จนถึงท่าที่ต้องเอานิ้วชี้ ขาตัวเองหรือท่า นาคาม้วนหางนะครับทำให้นนทกขาขาด จนไม่สามารถยืนขึ้นได้ นางอัปสรจึงแปลงกายเป็นพระนารายณ์ครับ คือกลับร่างเดิมนั่นแหละ แล้วก็ได้เอาเท้าเหยียบบนอกนนทกไว้ ก่อนที่จะสังหารนนทก นนทกได้กล่าวว่าที่ตนเองแพ้เพราะว่าพระนารายณ์มีเท้ามีมือมี หน้ามีอาวุธเยอะกว่าตัวเองอะไรเงี้ย พระนารายณ์จึง ให้พรว่า ชาติหน้าจะให้นนทกเกิดเป็นพญายักษ์ มีสิบหน้ายี่สิบมือมีฤทธิ์มหาศาล แล้วก็ พระนารายณ์จะลงไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วจะเอาชนะนนทกให้ดูครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นทศกัณฐ์นะ หลังจากที่นนทกได้ลงมาเกิดใหม่นะครับ ก็ได้มาเกิดเป็นทศกัณฐ์ซึ่งเป็นลูกชายของท้าวรัสเตียนกับ นางรัชดาซึ่งเป็นเจ้าแห่งกรุงลงกานะครับ แล้วเป็นหลานของท้าว มลีราชนะครับ แล้วก็ทศกัณฐ์ตั้งแต่เด็กจนโตก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจนแกร่งกล้านะครับ จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาเรียกว่า อะไรนะ พระไอเขาไกรลาศมันเอียงใช่ไหมพระอิศวรจึงได้หาคนที่จะมาตั้งเขาไกรลาศให้ตรง ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือว่าใครก็ไม่สามารถตั้งเขาไกรลาศให้ตรงได้ ทศกัณฐ์พอรู้เรื่องก็เลยอาสามาตั้งเขาไกรลาศให้ตรง เหล่าเทวดาก็หัวเราะเยาะทศกัณฐ์นะว่าแบบเป็นแค่ยักษ์จะทำให้เขาตรงได้ไง แต่ด้วยความที่ว่าทศกัณฐ์มีพละกำลัง มีพละกำลังมหาศาล จึงทำให้แบบเขาไกรลาศมันตรงได้ใช่ไหม พระอิศวรจึงจะประทานพรให้หนึ่งอย่าง แล้วด้วยความที่ว่าไอ้ทศกัณฐ์นี่คือแบบ ไม่เรียกนะ ก็แบบไปขอภรรยาของ พระอิศวรหรือเจ้าแม่เทวีครับผมก็แบบพระอิศวรก็ก็โกรธนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแบบตัวเองเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ใช่ไหมก็เลย จำใจยอมยก เจ้าแม่เทวีให้นะครับ พอทศกัณฐ์อุ้มเจ้าแม่เทวีไปคือด้วยความที่ว่าเจ้าแม่เทวีครับเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ปะ แบบมีความร้อนรุ่มแบบ เนี้ยพอถือไปคือร้อนมากอะไรเงี้ยจนแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นเทวดาหรือว่าอะไรแปลงกายมาแบบว่า แปลงกายมาเป็นพระฤาษีแล้วบอกทศกัณฐ์ว่าเนี่ย เจ้าจะเอา ผู้หญิงที่ร้อนรุ่มเหมือนกับไฟนี่ไปทำเมียจริงเหรออะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย อ่านางสนมหรือว่าคนรับใช้ของพระอิศวรนะก็มีแบบคนสวยๆอยู่นะเขาเลยบอกยกตัวอย่างอ่านางมณโฑอย่างเงี้ย ทศกัณฐ์ก็เลยแบบกลับไปแล้วขอเปลี่ยน เจ้าแม่เทวีกับนางมณโฑแทนนะครับด้วยความที่แบบอ่า ทศกัณฐ์ดีใจใช่ไหมเอ้ยฉันได้แบบฉันได้เมียแล้วอะไรเงี้ยก็ได้แบบอุ้มนางเทวีเอ้ยนาง <laughs> ขอโทษนะครับ อุ้มนางมณโฑจะกลับเมืองกรุงลงกานะครับ ระหว่างที่กำลังบินกลับนะครับก็ได้ผ่านเมืองขิกขิงหรือว่าเมืองแห่งลิงนะครับผม ด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าเมืองแห่งเจ้าเมืองเมืองเนี้ยที่ชื่อว่าพาลีอ่ะไม่พอใจที่แบบเป็นแค่ยักษ์แล้วแบบจะมาบินผ่านเมืองเนี้ย ทศกัณฐ์ก็แบบ ฉันแค่บอกก็บอกว่าฉันแค่จะกลับเมืองอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่า พาลีแบบไม่พอใจก็แบบ จะจะแย่งแล้วเห็นนางมณโฑใช่ไหม ก็เลยจะแย่งนางมณโฑไปจากทศกัณฐ์ ทั้งสองก็เลยได้ต่อสู้กันนะ แต่ว่า ไอ้พาลีเนี่ยมีความ โอ พี อยู่อย่างหนึ่งที่ว่า พาลีอ่ะมันสามารถเอาพลังของอีกฝ่ายอ่ะดึงมาเลยครึ่งหนึ่งแล้วมาเพิ่มให้กับตัวเอง คิดสภาพว่า อ่าทศกัณฐ์มีร้อยพาลีมีหนึ่งร้อยใช่ปะหักของทศกัณฐ์ไปห้าสิบไปให้พาลีพาลีก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบทศกัณฐ์มีเหลืออยู่ห้าสิบอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าต่อให้สู้ยังไงก็ไม่มีทางชนะได้อะไรเงี้ย ทศกัณฐ์ก็เลยแพ้แล้วก็โดนแย่งนาง มณโฑไปนะครับ ทศกัณฐ์ด้วยความแค้นอย่างมากก็เลยแบบ แล้วก็เลยไปขอร้องกับพระฤาษีหรืออาจารย์ของตัวเองอะให้ไปขอแบบ เขาเรียกอะไรไปขอนางมณโฑคืนแต่ว่าตอนนั้นน่ะนางมณโฑอะได้ตั้งท้องกับพาลีไปแล้วพาลีก็ว่า ถ้าแบบจะยกถ้าพระฤาษีมาขอก็จะคืนนางมณโฑให้อยู่นะแต่ว่า เขาเป็นห่วงลูกของตัวเองที่แบบอยู่ในท้องของนางมณโฑว่าจะไปอยู่ในเมืองยักษ์ พระฤาษีก็เลยแบบได้ไล่คาถาย้ายลูกของพาลีที่อยู่ในท้องของนางมณโฑไปอยู่ในท้องแพะแทนอ่า แล้วนางมณโฑก็ได้กลับไปเมืองยักษ์นะครับ หลังจากนั้น ก็ผ่านไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกของพาลีก็ได้โตขึ้นใช่ไหมมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ว่า ลูกของพาลีอะจะไปอาบน้ำแบบ เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างแหละแล้วทศกัณฐ์รู้เรื่องก็เลยแบบได้แปลงกายเป็นปูยักษ์เพื่อจะแบบไปแกล้งไปหนีบตูดของลูกพาลีแต่ว่าแบบก็โดนพาลีจับได้แล้วก็โดนลูกพาลีแบบพาลีจับมัดแล้วก็แบบให้ลูกตัวเองแบบแกล้งปูแกล้งในร่างปูเงี้ย เออหลังจากนั้นด้วยความคับแค้นใจอย่างมาก ทศกัณฐ์ที่แพ้มาหลายๆครั้งก็ได้ได้ไปเรียนร่ำเรียนวิชาเพิ่มด้วยการเรียนวิชาถอดดวงใจนะครับหรือถอดหัวใจออกจากร่างแหละ ซึ่งแบบทำให้ตัวเองแบบมีสภาพ เกือบอมตะก็คือว่า ตราบใดที่หัวใจไม่ถูกทำลายอะ ทศกัณฐ์ก็จะไม่มีวันตายครับผมประมาณนั้นนะ หลังจากนั้นก็ เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ทศกัณฐ์ก็คือมีลูกหลายคนมากเลยไม่ว่าจะเป็นอินทรชิต หรือหรือว่านางสีดาก็เป็นลูกของทศกัณฐ์นะแต่ว่านางสีดาน่ะ ถูกทำนายว่าเป็นตัวกาลกินีถ้าอยู่อ่ะจะทำให้ทศกัณฐ์ตายอ่า ซึ่งก็ตายจริงๆ <laughs> โอเคหลังจากนั้นก็แบบ ก็มีศึกกรุงลงกาด้วยมาใช่ไหมแต่ก่อนหน้านะก็คือแบบทศกัณฐ์ก็แบบไปท้าตีท้าต่อยไปทั่ว จนแบบต้องมาสู้กับพระรามก็เป็นศึกกรุงลงกานี่ครับผม แต่ว่าที่ทศกัณฐ์แพ้จริงๆก็คือเพราะว่าตัวเองโดนถูกทำลายดวงใจนี่ครับผม ก็ตายเพราะแบบนางสีดาจริงๆอะทศกัณฐ์อะเออ จริงๆถ้าถามในความเป็นจริงก็ว่าใครจะไปสู้ทัพทัพพระรามได้ใช่ไหมมีแต่ตัวโกงๆเท่านั้นเออ ก็ถ้าพูดกันตามตรงทศกัณฐ์นี่ก็คือแบบ เป็นตัวร้ายที่แบบโดนบังคับร้ายอะไรเงี้ยไม่ว่าจะทั้งโดนแย่งภรรยาคือแบบตัวเองจริงๆตัวเองไม่ได้ร้ายเงี้ยแต่แบบโดนบีบโดนอะไรหลายๆอย่างจนทำให้ตัวเองแบบกลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมา หรือแม้กระทั่งตอนเป็นนนทกก็คือโดนเทวดากลั่นแกล้งใช่ไหม อืมนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบ ทศกัณฐ์เหมือนจริงๆก็เหมือนเป็นตัวที่แบบเหมือนตัวที่ถูกกระทำซะมากกว่านะคือแบบ ลองคิดดูว่าทัพทศกัณฐ์น่ะผ่านจากการฝึกฝนผ่านจากการอะไรหลายๆอย่างถึงจะแบบ ได้ของได้พลังมาใช่ไหมแต่ของทัพพระรามอ่ะอย่างหนุมานเนี้ย เป็นแบบลูกของพระพายที่แบบไม่สามารถคือ หนุมานอ่ะคือเป็นอมตะนะคือไม่มีวันตาย แต่ทศกัณฐ์อ่ะยังตายได้เงี้ยเออ แค่นั้นก็รู้ว่า ทัพมันก็แบบไม่สมมาตรกันแล้วอ่ะ ด้วยความขี้โกงของทัพพระรามนะอืมนั่นแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร อย่างว่าเนอะถ้าบทเป็นตัวร้ายยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดีใช่ปะ <laughs> ส่วน Thai character ที่จะ วาดต่อตัวต่อไปก็บอกเลยแล้วกันว่าจะวาดพาลีแต่ว่าไม่รู้จะวาดตอนไหนนะ เพราะอยากวาดอย่างอื่นก่อน เพราะว่าตอนนี้เบื่อการวาดตัวละครไทยมากเลย <laughs> อาจจะวาดอาจจะไปทำอย่างอื่นวาดก่อนอย่างเช่นโปรเจกต์ Legend หรือว่าจริงๆที่อยากวาดอันต่อไปคือจะวาดเอา แมวแต่ละสายพันธุ์มาวาดเป็นหนุ่มหล่อนะครับ แบบวาดเป็นคนนั่นแหละ แบบ ลักษณะตาสีหน้าหรือว่าลักษณะเด่นนิสัยอะไรเงี้ยจะมาทำเป็นตัวละครผู้ชายอะไรเงี้ยครับผมจากแมวนะ โอเค ส่วนภาพนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมนะ คือแบบ redraw มาครั้งเนี้ย ปรับหลายอย่างมากเลยอะ ครั้งก่อนไม่วาดหัวไหล่ใช่ไหมแต่ครั้งนี้คือแบบ วาดเป็นแบบครึ่งตัวแบบเอามือเหมือนว่าอยู่ในวังแล้วมือ แปะตรงเสาหรือว่าจะคิดว่าเป็นเสาหรือประตูก็ได้อ่ะ นั่นแหละ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็จะลืมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ไว้เจอกันหน้านะครับ รักทุกคนมากเลยล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็ อย่าลืมมาดูด้วยล่ะ บ๊ายบายครับ